สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Poppy Playtime ใน Roblox นะครับทุกคน โอ้ jump scare กูเลย ไม่เปิดได้ด้วย
รหัส
ไขควงเปิดใช่ไหม
เดินก็ช้า
เออ
ออปปี้
เออขึ้นได้ละขึ้นได้ละ เดินตามทางมาเลยเต็งเดินตามทางไม่อันนี้1008โอเคเลยเออเขาไม่ต้องกดเองหัวสบายเลย ตรงนี้เหรอ โอเคใส่ละ เอาเปิดต้องเปิดเลย เฮ้ยนี่ไงสแกนตัวสีแดง <laughs> ไม่ต้องเชื่อมต่อมืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องกดสวิตช์ใช่ไหม <laughs> มือใครวะเนี่ยเฮ้ยมึงไม่ต้องกลัวเฮ้ยฉันเก็บสีเขียวไม่ได้ฉันเก็บอันนี้ก็ไม่ได้
จะปีด
ไม่ฉันเก็บไม่ได้มาทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นไงเก็บไปเก็บได้แล้วเต็งเก็บได้แล้วสีแดงสีฟ้าโอเคเอาประตูเปิดไป <laughs> ไม่ได้มือสีแดงอะไปตรงนี้กันตื้อ
กระโดด
อาจจะไม่มีบั๊กก็ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาให้กดอย่างนี้เหรอโอ้โหนึกว่าใช้มือกด เอาทำไงจะต่อวะ เอาเป็นบั๊กแล้ว ไงต่อประเด็นเฮ้ยเต็ง โอ้ โอ้ โอ้
เกมมันเกรียนเรา
เอ้ยเกมแม่งมาเกรียนกูอะไอสัตว์เราต้องใช้สเต็ป
ไหว
นี่ Skibidi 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 ลันลัน
ช่วยกูด้วยหน้า
ฮัลโหล my name is Cat อ้าวติงไฟดับ
จอ
เออไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้
โดนทาง
เปิดประตูกันเตอะ
ได้แล้วเนี่ย
ไปกันเตอะ ตัดฉากไปหามอมมี่ยงเลสดีกว่า
เราก็ยังไม่มีอยู่เหมือนเดิมไหว แหลกขี้เป็น
มอมมี่ฮัลโหล
แหลกขี้เป็นเลย
เออและมอมมี่ผมอะ เฮ้ยแกอยากได้ป๊อปปี้ใช่ไหมล่ะ
ทำไมมันแหลกจัง
แกต้องเล่นเกมกับฉัน
มันมี
เออเลย
อะไรเนี่ย
เออบันโซ่ผมมาเฮ้ยเจ๊หัวตก อ๋อมีประตู
เกรียนเราที่ว่าเกมเกรียนเกรียน
เกมโคตรเกรียนเลยสัตว์โอเคแล้วก็ไปทางนี้กันเตอะโอเคเอ๊
ล็อกกูด้วย
ไปกันเตอะทางไหนเปิดตรงนั้นตรงนั้นไม่ใช่ไม่เหลี่ยมแล้วนะ
อย่าบอกนะว่าเราไปเรียนอะไรไม่มีมืออีกหรอ โอ้โห เชียนยังไง
เอออย่าบอกนะว่า
เอากูด้วย
อย่าบอกนะว่า มัน เหลี่ยมเลยอีกแล้วเหรอ มันเหลี่ยมเลยอีกแล้วเหรอเฮ้ยเต็งเต็งอย่าลงไปมันมีทางนี้ ลงไปอาจจะติดก็ได้มั้ง ทางนี้ถูกไหมถูกไหม
ตันไม่ถูกใจสิ
ฮึ
ไป
เปิดกันเตอะ
เปิด
แม่งค้อนตั้งตรงโอเค
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยติดติดติด
ติด ถ้าทุกคนยังไม่รู้นะ ว่าทำไมเนี่ยมันปิดประตู เพราะว่าผมกดเปิดแล้วใช่ไหมพอกดเปิดเสร็จปั๊บนี่ ท่อมันก็จะเปิดใช่ไหมพอท่อเปิดเสร็จปั๊บเต็งหนึ่งเนี่ยก็เดินแม่งมาเดินชนเนี่ย ท่อแม่งก็แตก ท่อก็เลยติดเนี่ย ท่อมันติดกับกำแพง
เรื่อยเรื่อย
โอ้ไม่น่าเลยเต็ง โอ้ไม่น่าเลยเป็นหัวหวาเต็งผมไม่น่าเปิดจังหวะตอนที่เต็งมาเลย เออ ตอนนี้ผมทำสมาธิมากเลยนะทุกคน
โอเคได้ละปะ เปิดดีที่โอ้ย
ประตูนี้อีกเหรอ เปิดยังไม่ได้ โอเค เปิดไม่ได้ ไปกันเถอะเอ้ยดีนะที่กูปิดเสียงพอดีเลยอะมาจังมาเร็ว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 
ไปไม่ได้
ทำไมมึงมาไม่ได้วะ
ปีนปีนนั่นแหละ
กูไปละโชคดี
มันเห็นไหม
ทำไมมึงปีนอ่ะ เดี๋ยวมึงก็ถูก teleport มานะ เอาทำไมมึงมาไม่ได้ อ๋อ มึงช่วย Poppy ก่อน ไม่นะ help help เอ้ย Poppy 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 เย้สีนี่อีกอะตึงมากันเตอะตึงมากันเตอะ
ไป
เลยก่อนเลยก่อนเลย
ไปไปทำไม ไป
ปูดปูน เฮ้ย
ปิดเสียงหนึ่ง
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ได้อ่อน
เฮ้ย
ตาย ตาย
เฮ้ย กูโดนเตะออก โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ จบแค่นี้นะทุกคน แม่งเสียเวลาอีกไอสัตว์